อันนี้เราทราบกันต่อไปนะครับเราขออนุญาตนะครับสสราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหรือปฏิทินนะครับในของพรรคภูมิใจไทย
1 2 3นะครับ 1 2 3
แล้วก็มีหลายท่านที่อยู่นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าวาระนะครับขออนุญาตเห็นชอบกรุณายกมือขึ้นเห็นชอบทั้งทีครับ
ยกเลยค่ะ
ที่ติดใจหรือมีอะไรที่อยากนำเสนอไหมครับ ครับมีไหมครับ นะครับถ้าสมาชิกท่านใดไม่มีนะครับเราได้มติเอกฉันท์มาแสดงความคิดเห็นนะครับสรรหาว่าที่ผู้สมัคร พรรคภูมิใจไทยแบบบัญชีนะครับโอกาสนี้ถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ขออนุญาตปิดการประชุมณบัดนี้
ให้กับสมาชิกพรรคภูมิใจไทยว่า พรรคภูมิใจไทย มีความเป็นการประชุมนี้เนี่ย มาเที่ยวสวรรค์วันสี่เมษายนเนี่ย Lepas tu hari Jumaat tu deh, 4-3 tu saya buat เรานัดหมายถึงเนี่ยเปลี่ยนแหวนนั่นเนี่ยเปลี่ยนแหวน Lepas tu lepas pada ni tiap-tiap เขตนี่
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ 1 2
3ก็นาวาโทสุกรี เขต4ก็ดร.สุกริยาเขต5ก็ท่านสุกรีมะเต และ ได้รับรองผู้สมัคร ระบบบัญชีรายชื่ออีก100คนตามที่ปรากฏเอกสารนี้100ชื่อนะซึ่งเขาเรียนตามลำดับตัวอักษร พรรคก็คงไปจัดลำดับอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ตามนี้ตามลำดับ ก็เลย โดยมีสมาชิกเข้าร่วมประชุม ประมาณ100คนตามข้อบังคับพรรค หลังจากวันนี้ทาง ตัวแทนพรรคประจำจังหวัดนราธิวาส ก็จะได้ดำเนินการส่งต่อพรรคต่อไป และของเรานี้เรานัดหมายว่าวันที่3เวลา 7:30 น.เราจะนัดพบ บริเวณ หน้ามัสยิดมอนราธิวาสเพื่อไปสมัครต่อกกต.ต่อไป ซึ่งผมจะเรียนสั้นๆว่า จากการทำงานเกือบ1 ปีของภูมิใจไทยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ย ยิ่งทำงานยิ่งมีความเชื่อมั่น เดิมทีกะว่าจะได้สัก2+1แต่มาวันนี้นี่มีความเชื่อทุกเขต ว่าน่าจะได้รับการพิจารณา ความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนทั้ง5เขต เพราะ ที่สำคัญนั่นก็คือหนึ่งความพร้อมของหัวหน้าพรรค เป็นคนหนุ่ม แล้วก็มีวิสัยทัศน์ อันที่สอง นโยบายทั้ง 8-9 ข้อ ที่ได้ประกาศไปเนี่ยทุกคนรับได้ ส่วนประเด็นที่เขาโจมตีเรื่องกัญชาเสรี ก็ชัดเจนแล้วว่ากัญชาเสรีภูมิใจไทยก็ไม่เอาเหมือนกันเราเอาเฉพาะกัญชาเพื่อการแพทย์และสุขภาพเท่านั้น สุดท้ายผมอยากเรียนว่า นโยบายต่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เราจะประกาศให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นี่คือหัวใจ พอประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเหมือน EEC แล้วนี่ เราก็จะตามด้วย สนับสนุนกระบวนการสันติภาพ ที่มีประชาชนมีส่วนร่วม และก็จะให้การสนับสนุนกระบวนการสันติภาพที่รัฐบาลไทยกำลังทำกับฝ่ายเห็นต่างอย่างเต็มที่ ยาบ้าเนี่ยนะ ยาบ้าเนี่ยมีความรุนแรงกว่ากัญชาเนี่ยหลายหลายร้อยเท่า แต่ผมก็แปลกใจ เอ๊ะทำไมบางพรรค ไม่สนใจยาบ้าเลย มาสนใจแต่กัญชาอย่างเดียว ถ้าได้กัญชาเนี่ยทำยาได้เพื่อสุขภาพได้ ยาบ้าก็ดีพนันออนไลน์เนี่ยมีความน่ากลัวกว่ากัญชาตั้งหลายร้อยเท่า ก็ไม่มีใครพูดถึง อย่างเช่นเรื่องหมาเก๊าอะไรต่างๆคือไอ้พวกนี้เนี่ย ภูมิใจไทยนี่ขอประกาศณวันนี้ว่าเราจะมาร่วมกันทลายแก๊ง สิ่งผิดกฎหมาย ยาเสพติด หรือแก๊งพนันออนไลน์ในทุกรูปแบบอย่างเข้มข้นต่อไปครับ